สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยนั้นกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำชีวประวัติของพระอรหันต์หลี่ต้งปินต้าเซียน หนึ่งในจอมเทพวินัยธรแห่งธรรมกาลยุคขาว ในภาคผนวกมาร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่าน ปฏิปทาทานบารมีที่พระองค์ท่านสร้างไว้ มีอยู่อย่างมากมาย จะยกมากล่าวไว้พอประมาณบางเรื่อง ดังนี้ วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ อากาศสดชื่น ท่านหลี่ต้งปินกำลังเดินเรื่อยไปที่ชายน้ำ ทางตอนล่างของแม่น้ำแยงซีเกียง แถบเมืองเจียงหนาน ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยดังขึ้นมาจากแม่น้ำ ท่านหลี่ต้งปินมองไป ก็เห็นเด็กชายคนหนึ่งเหมือนถูกอะไรลากลงไปในน้ำ ท่านรีบกระโจนตามลงไปทันที แล้วคว้าตัวเด็กไว้ก่อนที่เด็กจะจมหายไป แต่แปลกที่เด็กคนนั้นหนักเหลือเกิน พยายามจะดึงตัวกลับมาเท่าไหร่ก็ดึงไม่กลับ เหมือนมีอะไรฉุดเอาไว้ ท่านหลี่ต้งปินเห็นท่าไม่ดี จึงตะโกนให้คนบนฝั่งลงมาช่วยกันฉุดเด็กเอาไว้ ส่วนตัวท่านเองดำลงไปดูในน้ำ พอท่านหลี่ต้งปินดำลงไปในน้ำ ก็เห็นเงาดำๆเป็นตะคุ่มใหญ่ กำลังรีบผละไปจากเด็กผู้เคราะห์ร้ายนั้น และกำลังว่ายหนีไป ท่านหลี่ต้งปินคว้าตัวไว้ได้ทันแล้วถามว่า เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงคิดจะทำลายชีวิตเด็ก เสียงนั้นก็ตอบกลับมาว่า เราคือเทพเจ้าประจำท้องน้ำนี้ ปีกลายเรามีอันเป็นต้องตกอยู่ในอำนาจของเทพอู่ทง อู่ทงเซิน เทพอู่ทงบังคับให้เราส่งคนไปให้กินทุกครั้งที่มีโอกาสทำได้ เหลวไหล มีหรือเทพที่กินคน มันอยู่ที่ไหน อยู่ในศาลเจ้าอู่ทงหน้าหมู่บ้านนี้เอง มันมีพี่น้องห้าคน วิชาอาคมร้ายนัก เราจึงไม่อาจจะขัดขืน เอาล่ะ เราจะปล่อยเจ้าไป แต่เจ้าจะต้องทำอะไรให้เราอย่างหนึ่ง คืนนี้เจ้าจะต้องลวงเจ้ามารร้ายอู่ทงออกมานอกศาล เราจะจัดการกับมันเอง อีกข้อหนึ่ง เจ้าจะต้องสาบานว่า แต่นี้ต่อไปจะไม่ทำลายชีวิตผู้อื่น เทพเจ้าแห่งท้องน้ำรับคำคารวะแล้วจากไป คืนนั้นท่านหลี่ต้งปินก็สามารถใช้ดาบกำจัดมารตัดแขนมารอู่ทงได้สำเร็จ มารและภูตตนอื่นๆก็พากันหนีหายไปสิ้น จอมเซียนหลี่ต้งปินได้ช่วยกำจัดมหันตภัยให้แก่ชาวบ้านแถบนั้น ดังนั้นพระองค์จึงเป็นเทพที่เคารพบูชา เป็นเทพเจ้าของคนแถบนั้นมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ วันหนึ่ง ท่านหลี่ต้งปินมาถึงเมืองซูโจว ซึ่งเป็นเมืองเจริญสวยงาม เห็นผู้คนเดินไปมากันขวักไขว่ พ่อค้าแม่ค้าเรียงรายอยู่เต็มถนน จึงคิดอยากจะลองใจคนสักหน่อย ท่านหลี่ต้งปินแปลงกายเป็นนักบวชชรา เดินไปหาพ่อค้าขายสาลี่ พร้อมกับพูดว่า ท่านพ่อค้า เรารู้สึกกระหายน้ำเหลือเกิน ท่านจะโปรดให้สาลี่แก่เราสักลูกหนึ่ง เพื่อแก้กระหายได้หรือไม่ พ่อค้าสาลี่ตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดว่า อยากกินก็เอาเงินมา ข้าไม่เคยให้ทานใคร ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องพูดกัน ว่าแล้วก็เมินหน้าไปไม่ใยดี แต่เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ ได้ยินเข้า เขาวิ่งเข้ามาหา พร้อมกับยื่นเหรียญเงินเหรียญหนึ่งแก่พ่อค้าสาลี่ แล้วพูดว่า หนูให้ลุงเหรียญหนึ่ง ลุงขายสาลี่ให้คุณตาคนนี้เถอะ พ่อค้าสาลี่รับเงินไปแล้ว เลือกสาลี่ลูกที่เล็กที่สุดที่มีอยู่ ส่งให้ท่านหลี่ต้งปิน หนูน้อยเห็นเช่นนั้น ก็แหงนหน้าบอกท่านหลี่ต้งปินว่า คุณตา สาลี่ลูกนี้เล็กเกินไป หนูจะขอเปลี่ยนให้ใหม่ ท่านหลี่ต้งปินขอบคุณหนูน้อย บอกว่าลูกนี้ดีแล้ว ท่านหลี่ต้งปินประกาศแก่คนทั้งหลายในที่นั้นว่า ท่านผู้อาวุโส พี่น้องทั้งหลาย ข้าขอบใจหนูน้อยคนนี้ยิ่งนัก ที่มีน้ำใจซื้อสาลี่ลูกนี้ให้ จึงอยากจะแสดงการเล่นอะไรเล็กน้อย เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ ท่านหลี่ต้งปินแกะเมล็ดสาลี่ออกมาเมล็ดหนึ่ง ขอน้ำจากชาวบ้านมาได้ชามหนึ่ง แล้วฝังเมล็ดสาลี่ลงไปในดินตรงนั้น อมน้ำพ่นลงไปบนเมล็ดสาลี่ที่ปลูกลง ทันใดนั้นเอง เมล็ดสาลี่ก็งอกขึ้นมาเป็นต้นใหญ่อย่างรวดเร็ว ท่านหลี่ต้งปินอมน้ำพ่นลงไปเป็นคำที่สอง สาลี่ก็ออกดอกเต็มสะพรั่งไปทั้งต้น พออมน้ำพ่นออกไปเป็นคำที่สาม ดอกสาลี่ก็ตกผลเป็นสาลี่ลูกใหญ่ๆเต็มต้น ท่านหลี่ต้งปินเลือกเก็บลูกใหญ่ที่สุดลูกหนึ่ง ส่งให้หนูน้อย แล้วพูดกับคนทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลาย ข้าขอมอบสาลี่เหล่านี้แก่ทุกคน คนละหนึ่งผล ท่านหลี่ต้งปินมอบสาลี่หนึ่งผลแก่พ่อค้าสาลี่ด้วย เสร็จแล้วจึงหันไปประกาศแก่คนทั้งหลายว่า บัดนี้สาลี่ก็เหลือแต่ต้นแล้ว ข้าจะแสดงอะไรให้ท่านชมอีกสักหน่อย ท่านหลี่ต้งปินพูดกับต้นสาลี่ว่า ขึ้นไป ต้นสาลี่ที่เห็นกลายเป็นงูใหญ่ทันที ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วกลับลงมาหาพ่อค้าสาลี่ พอใกล้จะถึงตัว ก็กลายเป็นไม้คานลงมาวางไว้ใกล้ๆพ่อค้า ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นอัศจรรย์ใจเป็นที่สุด แต่พอหันมาอีกที นักบวชผู้เฒ่าก็หายตัวไป ในขณะที่ทุกคนกำลังแงนดูงูบนท้องฟ้านั่นเอง ทุกคนต่างโจษจันกันเซ็งแซ่ถึงผู้วิเศษที่ประกาศน้ำใจของหนูน้อยครั้งนี้ ต่อมาภายหลังทุกคนจึงได้ทราบว่าท่านคือจอมเซียนหลี่ต้งปิน หนึ่งในกลุ่มแปดเซียนแห่งถ้ำกลางนั่นเอง วันหนึ่ง ท่านหลี่ต้งปินมาถึงตลาดเย่หยางโหล จึงแปลงกายเป็นพ่อค้าขายน้ำมัน ตั้งใจว่าหากมีใครมาซื้อน้ำมันแล้วไม่ขอเติมนิดเติมหน่อย คนคนนั้นจะโปรดให้ได้รับวิถีธรรม ท่านหลี่ต้งปินจำต้องเป็นพ่อค้าน้ำมันอยู่นานหลายเดือน เพราะจะหาคนที่ไม่โลภ ไม่คิดเล็กคิดน้อย ขอแถมนิดแถมหน่อยไม่ได้เลย หลายเดือนผ่านไป วันหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งมาซื้อน้ำมัน นางต่างกับคนอื่นคือไม่พูดอะไรเลย ท่านหลี่ต้งปิงจึงเทยาทิพย์เซียนตันออกมาสองเม็ด นำไปใส่ไว้ในบ่อน้ำที่บ้านของหญิงชราคนนั้น จากนั้นเป็นต้นมา น้ำในบ่อที่บ้านของหญิงชรา ก็กลายเป็นสุรารสหอมหวานไปทั้งบ่อ ทางเหนือของประเทศจีนอากาศหนาวจัด ผู้คนต้องอาศัยดื่มเหล้าเพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น สุราในบ่อนั้นแม้จะตักขายอย่างไรก็ไม่มีวันหมด ในไม่ช้าหญิงชราก็กลายเป็นเศรษฐีนี วันหนึ่งเมื่อท่านหลี่ต้งปินผ่านไปทางนั้นอีก จึงได้แวะเข้าไปเยี่ยมเยียน บังเอิญหญิงชราไม่อยู่ ท่านหลี่ต้งปิงจึงถามลูกชายของหญิงชราว่า การค้าขายสุราเป็นอย่างไรบ้าง ลูกชายของหญิงชรามีท่าทีจองหองอวดดี เขาตอบท่านหลี่ต้งปินว่า ขายน่ะขายดีอยู่หรอก ไม่ต้องลงทุนไปหมักไปทำอะไร มันก็มีขึ้นมาเอง ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมด แต่มันทำให้หมูของเราไม่มีกากอาหารกิน ท่านหลี่ต้งปิงได้ยินเช่นนั้นก็นึกเสียดาย ที่ใจคอของคนนั้นไม่รู้จักพอ เหมือนงูที่อยากจะกลืนช้างทั้งตัว ได้อย่างก็ยังติว่าเสียอย่าง คนอย่างนี้จะถมเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม คนในโลกนี้จึงยากแก่การนำพาปกโปรดให้ได้พบวิถีจิตแท้หนอ อนิจจา สุราในบ่อน้ำของหญิงชราก็กลับกลายเป็นน้ำธรรมดาทันที เมื่อสิ้นเสียงถอนใจของท่านหลี่ต้งปิน แต่โบราณกาลมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือปุถุชนคนธรรมดาล้วนเกิดมาจากดวงธรรมเดียวกันจะแตกต่างก็ที่ความหลงหรือรู้เท่านั้น พระอริยเจ้าเซียนผู้บรรลุธรรมทั้งหลายเมื่อมีชีวิตอยู่ล้วนแต่สามารถชำระจิตใจให้คืนสู่จิตแท้ที่ปราศจากรูปลักษณ์พ้นจากการเกาะจับของปฏิกูลต่างๆ จิตนั้นคือจิตแท้จึงมีแต่ความสงบเยือกเย็นเมตตากรุณาพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ผู้ปกโปรดให้ผู้ไม่รู้ได้ขึ้นฝั่งธรรมดังคำที่ศาสดาขงจื้อได้กล่าวว่า สร้างตนแล้วสร้างคน บรรลุตนแล้วบรรลุท่าน แม้นทำดังนี้ได้ทุกคนโลกสันติสุขย่อมเป็นไปได้ แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ยังมีแต่ความเห็นแก่ตัวความโลภไม่รู้หน่าย หลงอบายไม่รู้เบื่อ บรรพจารย์หลี่ต้งปินท่านจึงยังต้องเหนื่อยต่อไป แม้จะละทิ้งกายสังขารทั้งโลกไปแล้วก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายล้วนสำเร็จไปจากคนที่มีกายสังขารอย่างเราท่าน การขอรับวิถีอนุตตรธรรมบำเพ็ญในสมัยนี้ สะดวกสบายกว่าสมัยบรรพจารย์หลี่ต้งปินเป็นไหนๆถ้ายังคิดว่ายากไม่อยากรับรู้การบำเพ็ญคำตอบก็มีอยู่เพียงคำเดียวคือเวียนว่ายใช้กรรมต่อไป